องเององเอง เป็นตีน้อยอ่ะไม่ได้ปรับ เขาน่ารักพนักงานเขาน่ารักมาก คนรอคิวอยู่ประมาณสองร้อยคน แม่เดินเข้าไปบอกเขาบอกว่า ขอแซงคิวได้ไหมจะบอกไม่ได้หรอก <coughs> ต้องตามคิวไอ้คนที่เก็บเงินน่ะ บอกไปเรียกเจ้านายเธอหรือหัวหน้าเธอมาคุยกับฉัน ฉันจะมาไลฟ์สดลีน่าจัง แล้วมันก็ไปเรียกหัวหน้ามันมารูปหล่อหน้าตาดีอายุประมาณยี่สิบกว่า เขาเห็นหน้าแม่บอกแม่จะมาไลฟ์สด ขอสิบห้านาทีก็พอ มากันแค่สองคนแม่กับตะก้องเนี่ยหาที่จอดรถอยู่ตะก้อง เขาก็เรียกแม่เข้าไปนั่งเลย พอเข้าไปถึงก็มีโต๊ะว่างอยู่ต้องยี่สิบตัว เขาคงทำไม่ทันเพราะมันวันแม่นะวันหยุดนะพนักงานคงหยุดแหละ แล้วก็เลยแบบถ้าเอาเข้ามาพร้อมกันหมดก็มีปัญหาแน่เลย พนักงานจะยกเตาอะไรมาเสิร์ฟไม่ทัน เขาก็เลยแบบว่าค่อยๆแบบให้มัน ทุกโต๊ะเรียบร้อยแล้วอ่ะ พนักงานทำทันเขาค่อยเรียกเข้ามาน่ะมีโต๊ะตั้งยี่สิบตัวว่างนะ เขาน่ารัก เขาเสิร์ฟแม่แบบพิเศษเลยคนอื่นก็แบบ เล็กๆใช่ไหมแต่ของแม่เขาเอาแบบนี้เลยอ่ะเอาเอาแบบพิเศษมาให้เลยอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า แล้วเราก็รีวิวรีวิวอ่ะ วันนั้นแม่ยังกินไม่ทันอิ่มนะรู้ป่ะแต่เกรงใจว่าเออมีคนรอคิวอยู่ข้างนอกต้องเยอะเราขอเขาแค่สิบห้านาทีไง แต่เรารีวิวไปกลายเป็นแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า ก็ทั้งหมดมัน ถ้าเพิ่มหม่าล่าเพิ่มอีกห้าสิบบาท ก็ก็ เกือบหกห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท สองคนเนี่ย ให้ไปเจ็ดร้อยอ่ะที่เหลือเขาก็เอาตังค์มาทอนนะนิสัยดีนะ แม่บอกไม่เป็นไรเนี่ยให้ติ๊บไปเขาบอกไปใส่กล่องติ๊บเลยบอกจ้า โอเค นิสัยดีพนักงานร้านนี้มารยาทงามบริการดียกมือไหว้แล้วไหว้อีก สาขาเนี่ยนิสัยดีมาก แล้วมันเหลือเยอะใช่ไหมแม่ก็เลยบอกว่าขอถุงใส่กลับบ้านเขาบอกว่าไม่ได้ครับหัวหน้าเขาบอก แม่บอกโอเคไม่เป็นไรนะแม่ก็กลับเลย เขาเสียดายอ่ะ เหลือตั้งเยอะเขาคงเอาไปกินบ้างพนักงานอ่ะ นี่พนักงานดีมากน่ารักมาก ดีกว่า เอ็ม เค สุกี้ เอ็ม เค สุกี้ก็บริการดีนะแต่มันเหี้ยตรงที่ว่า มันเป็นอาราคาร์ทที่มันแพงชิบหาย แดกไปอ่ะแปดร้อยกว่าบาทแล้วให้ไปเก้าร้อยมันไม่ทอนให้เว้ยมันเดินหายไปเลย ฉันรอตั้งสิบนาทีแล้วมันไม่ทอนฉันก็เลยเดินออกมาแล้วบอกบอกพนักงานบอกว่าให้ทิปก็แล้วกันรอตั้งนานแล้ว ไม่เอาตังค์มาทอนให้อ่ะแกล้งเดินหายไปเลยอ่ะ เออ เอ็ม เค มันเหี้ยมากแต่พนักงานคนที่มาเสิร์ฟมาอะไรก็บริการดีอ่ะ เป็นแต่ไอ้คนเก็บตังค์ไงมันเหี้ยไง มันเอาไปแล้วมันไม่ยอมมาตังค์มาทอนไง ก็ไม่เยอะหรอกหกสิบกว่าบาท แล้วให้ทิปมันไปเลยเป็นเก้าร้อยกินไม่อิ่มเลย ได้ครึ่งท้อง ต้องออกมาที่ตรงศาลเจ้าพ่อเสือ มาซื้อปลาตั้งโก กินไปอีกห้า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 คู่อ่ะตัวหนึ่งมันมีสองสองเป็นคู่ใช่ไหม กินกับ สังขยา กินกับสังขยา ถึงจะอิ่มอ่ะกินปลาตั้งโกไปอีกห้าตัว กินแอปเปิ้ล วันนี้ก็ ภูมิใจไทยเอามาแถลงแล้ว บอกว่าสนับสนุน แคนดิเดตนายกเพื่อไทย พลังประชารัฐก็เอามาแถลง รวมใจไทยสร้างชาติก็ออกมาแถลงแล้ว พรรคประชาชนก็ออกมาแถลงแล้วบอกว่าไม่สนับสนุน แคนดิเดตนายกเพื่อไทย ขอเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม ก็คงจะจบเรียบร้อยดีพรุ่งนี้ เมื่อคืนนี้ประชุมที่บ้าน ทักษิณเชิญพรรคร่วมมาประชุมนะ บอกว่าจะเอาไอ้แก่นั่นอายุเจ็ดสิบห้า เป็นนายกอ่ะ แต่สสพรรคเพื่อไทยไม่ยอม บอกว่าจะเอาอุ๊งอิ๊ง แล้วในที่สุดก็บอกว่า แล้วแต่กรรมการบริหารพรรค เขาก็มีข่าวลือออกมา บอกว่าทักษิณสั่งให้ยกเลิกดิจิตอลวอลเล็ต บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี แต่อย่าเพิ่งลบแอป อย่าเพิ่งลบแอป บอกให้สสพรรคเพื่อไทยช่วยกันไปพูด เพราะทักษิณเป็นห่วง ต้องเอาอุ๊งอิ๊ง เพราะว่า ไอ้ชัยสิริน่ะมันแก่ เจ็ดสิบห้า ขี้โรคด้วยสมองเสื่อมหมดแล้ว บ้านเมืองอ่ะ เศรษฐกิจแบบนี้เอาคนแก่มาเป็นได้ยังไง มันสมควรเลี้ยงหลานอยู่บ้านแล้ว ต้องเอาคนหนึ่งคนสามมาทำงานคนแก่ไม่เอาแล้ว มันสมควรเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านแล้วมันไม่สมควรจะมาเป็นนายกหรอก แล้วก็ ดิจิทัลวอลเล็ตเลิกไปดีแล้ว มันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจหรอก เพราะมันให้ แมคโครโลตัสบิ๊กซีเซเว่น ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็เจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์ เจ้าสัวเจริญบิ๊กซี ท็อปก็กลุ่มเซ็นทรัล ให้พวกนี้เข้าโครงการอ่ะ เงินก็ไปอยู่กับไอ้พวกนี้หมดอ่ะ ไปทำให้มันรวย ภาษีของประชาชนทั้งประเทศ ยกเลิกไปอะดีแล้ว อุ๊งอิ๊งแหละ ทักษิณถ้าไม่กล้าตอนนี้เดี๋ยวทักษิณก็ตายนะ จะรอเมื่อไหร่อ่ะลูกสาวก็ไม่ได้เป็นแล้วถ้าไม่มีทักษิณลูกสาวก็ไม่ได้เป็น พรรคประชาชนอ่ะธนาธร มันจะเก็บไว้ตัวมันมาเป็นนายกเอง พอมันพ้นเนี่ยมันเหลือห้าปีสี่เดือน มันโดนเพิกถอนสิทธิ์ใช่ไหมธนาธรเหลืออีกห้าปีสี่เดือน ทีนี้ถ้าเราได้อุ้งอิงอ่ะ เราก็จะได้ ทักษิณเป็นนายก คือทักษิณเขาเป็นเองไม่ได้ไง เพราะว่าติดคุกไง มันขาดคุณสมบัติไง แล้วลูกสาวเป็นแล้วก็ทักษิณบริหาร ผ่านลูกสาวนั่นแหละ อ่ะอุ้งอิงไง อุ้งอิงเป็นนายก อุ้งอิงอุ้งอิง เป็นตีน้อยอ่ะไม่ได้ปรับ เขาน่ารักพนักงานเขาน่ารักมาก คนรอคิวอยู่ประมาณสองร้อยคน แม่เดินเข้าไปบอกเขาบอกว่า ขอแซงคิวได้ไหมจะบอกไม่ได้หรอก <coughs> ต้องตามคิวไอ้คนที่เก็บเงินอ่ะ บอกไปเรียกเจ้านายเธอหรือหัวหน้าเธอมาคุยกับฉัน ฉันจะมาไลฟ์สดลีน่าจัง แล้วมันก็ไปเรียกหัวหน้ามันมารูปหล่อหน้าตาดีอายุประมาณยี่สิบกว่า เขาเห็นหน้าแม่บอกแม่จะมาไลฟ์สด ขอสิบห้านาทีก็พอ มากันแค่สองคนแม่กับตากล้องเนี่ยหาที่จอดรถอยู่ตากล้อง เขาก็เรียกแม่เข้าไปนั่งเลย พอเข้าไปถึงก็มีโต๊ะว่างอยู่ต้องยี่สิบตัว เขาคงทำไม่ทันเพราะมันวันแม่นะวันหยุดนะพนักงานคงหยุดแหละ แล้วก็เลยแบบถ้าเอาเข้ามาพร้อมกันหมดก็มีปัญหาแน่เลย พนักงานจะยกเตาอะไรมาเสิร์ฟไม่ทัน เขาก็เลยแบบว่าค่อยๆแบบให้มัน ทุกโต๊ะเรียบร้อยแล้วอ่ะ พนักงานทำทันเขาค่อยเรียกเข้ามาน่ะมีโต๊ะตั้งยี่สิบตัวว่างนะ เขาน่ารัก เขาเสิร์ฟแม่แบบพิเศษเลยคนอื่นก็แบบ เล็กๆใช่ไหมแต่ของแม่เขาเอาแบบนี้เลยอ่ะเอาเอาแบบพิเศษมาให้เลยอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า แล้วเราก็รีวิวรีวิวอ่ะ วันนั้นแม่ยังกินไม่ทันอิ่มนะรู้ป่ะแต่เกรงใจว่าเออมีคนรอคิวอยู่ข้างนอกต้องเยอะเราขอเขาแค่สิบห้านาทีไง แต่เรารีวิวไปกลายเป็นแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า ก็ทั้งหมดมัน ถ้าเพิ่มหม่าล่าเพิ่มอีกห้าสิบบาท ก็ก็ เกือบหกห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท สองคนเนี่ย ให้ไปเจ็ดร้อยอ่ะที่เหลือเขาก็เอาตังค์มาทอนนะนิสัยดีนะ แม่บอกไม่เป็นไรเนี่ยให้ทิปไปเขาบอกไปใส่กล่องทิปเลยบอกจ้า โอเค นิสัยดีพนักงานร้านนี้มารยาทงามบริการดียกมือไหว้แล้วไหว้อีก สาขาเนี่ยนิสัยดีมาก แล้วมันเหลือเยอะใช่ไหมแม่ก็เลยบอกว่าขอถุงใส่กลับบ้านเขาบอกว่าไม่ได้ครับหัวหน้าเขาบอก แม่บอกโอเคไม่เป็นไรนะแม่ก็กลับเลย ก็เสียดายอ่ะ หรือตั้งเยอะเขาคงเอาไปกินบ้างพนักงานอ่ะ นี่พนักงานดีมากน่ารักมาก ดีกว่า เอ เอ็ม เค สุกี้ เอ็ม เค สุกี้ก็บริการดีนะแต่มันเหี้ยตรงที่ว่า มันเป็นอาราคาร์ทที่มันแพงชิบหาย แดกไปอ่ะแปดร้อยกว่าบาทแล้วให้ไปเก้าร้อยมันไม่ทอนให้เว้ยมันเดินหายไปเลย ฉันรอตั้งสิบนาทีแล้วมันไม่ทอนฉันก็เลยเดินออกมาแล้วบอกบอกพนักงานบอกว่าให้ทิปก็แล้วกันรอตั้งนานแล้ว ไม่เอาตังค์มาทอนให้อ่ะแกล้งเดินหายไปเลยอ่ะ เออ เอ็ม เค มันเหี้ยมากแต่พนักงานคนที่มาเสิร์ฟมาอะไรก็บริการดีอ่ะ เป็นแต่ไอ้คนเก็บตังค์ไงมันเหี้ยไง มันเอาไปแล้วมันไม่ยอมมาตังค์มาทอนเนี่ย ก็ไม่เยอะหรอกหกสิบกว่าบาท แล้วให้ทิปมันไปเลยเป็นเก้าร้อยกินไม่อิ่มเลย ได้ครึ่งท้อง ต้องออกมาที่ตรงศาลเจ้าพ่อเสือ มาซื้อปลาตั้งโก กินไปอีกห้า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 คู่อะตัวหนึ่งมันมีสองสองเป็นคู่ใช่ไหม กินกับ สังขยา กินกับสังขยา ถึงจะอิ่มอ่ะกินปลาตั้งโกไปอีกห้าตัว